สวัสดีครับพี่น้องแพรวายัดไส้กรอกเรียบร้อยแล้ว ผึ่งไว้ก่อน ผึ่ง ผึ่งให้มันกล้ามจักหน่อยพี่น้อง ยัดใหม่ๆพี่น้อง ไส้กรอกหมูนะครับ เอาไว้ทอดกินกับข้าวหรือไปปิ้งกินกับข้าวพี่น้อง ตากใส่ ราวไม้ไผ่ที่ตาหน่อยตีขึ้นมา ผึ่งไว้ถ้าไปฮอดพี่น้องพี่น้องก็เอาผึ่งลมผึ่งแดดก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ กะนี่ล่ะ ถ้าไปฮอดพี่น้องมันอยู่ในถุงสูญญากาศกะ ถ้าพี่น้องบ่ทันทอดหรือบ่ทันเฮ็ดกินก็เอาเข้าตู้เย็นไว้ครับผมเพราะว่าเฮาเฮ็ดใหม่ๆ ลางเที่ยมันกาสิบ่เซ็ตโตพี่น้องก็เอามาผึ่ง ประมาณชั่วโมงหนึ่งมันก็เซ็ตโตพี่น้อง มันก็สิแข็ง เพราะว่าเฮาเฮ็ดใหม่ๆแล้วก็ส่งให้เลยครับผม นี่ ไส้กรอกนะ แปลว่างัด แล้วก็เฮ็ดแหนมพร้อมมื้อนี้ อาจสิบ่แดดปานใดครับผม แล้วก็มีเนื้อแดดเดียวพี่น้อง เนื้อแดดเดียว
สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนนะจ้า แพ่นยัดไส้กรอกตากแล้ว ก็เลยสิว่าสิมานั่งแพ็กแหนม เฮ็ดง่วนยุทธเศร้าพอพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจเด้อค่ะไส้กรอกตาหน่อยพาไปเบิ่งคือยังเนาะไส้กรอกแพ่ตากไว้แล้วก็เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวแหนมมื้อนี้แพ่เฮ็ดแหนม หนึ่งตะกร้าใหญ่เลย นะจ๊ะแล้วก็ปลาส้มมื้อนี้มีปลาตะเพียนนะจ๊ะปลาตะเพียนปลาจีนปลาจีนปลาสวายจ้ะปลาสวายก็มี ข้าวเมาก็มีนะจ้ะพี่น้องข้าวเมา ปลาร้าซับแบบดิบปลาร้าซับแบบสุกปลาร้าโนงนี่กระปุกน้อยปลาร้ากระปุกใหญ่ นี่กระปุกละสองร้อยห้าสิบบาทอันนี้กระปุกละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ แพ็คกระสิแพ็คให้แบบนี้ แหนมสิบสี่ตุ้มหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อันนี้ส้มปลาขาวหน่อยเด้อจ้ะพี่น้องอันนี้ครึ่งกิโลเด้อเนี่ยจ้ะ ครึ่งกิโล ผู้ใดสนใจสินค้าตัวใดก็แอดไลน์เข้ามาเด้อจ้าหรือโทรเข้ามาสอบถามเอ่อศูนย์ เก้า สอง แปด สาม แปด สาม หนึ่ง แปด ห้าเด้อจ้าพี่น้องข้าวเมากิโลหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าพี่น้อง ปลาส้มกิโลละร้อยห้าสิบบาทจ้าปลาร้าซับกระปุกละหนึ่งร้อยบาท แหนมแพ้เห็ดใหม่ๆเด้อจ้านี่เพิ่งจะเฮ็ดเลยนี่นี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เฮาเฮ็ด เฮ็ดใหม่ๆบ่แม่นว่าเฮ็ดไว้เด้พี่น้องเนี่ยเบิ่งเด้อแพ้เพิ่งเฮ็ดใหม่ๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มื้อนี้สินค้าเพชรก็สิมีไส้กรอกไส้กรอกหลายอยู่พี่น้องมื้อเนี่ย ตาหน่อยพาไปเบิ่งคือยังสอง สามสี่ห้า หก เจ็ด สินค้าของเพชรก็สิมีเนื้อแดดเดียวกิโลละหกร้อยบาทหมูแดดเดียวกิโลละห้าร้อยบาทเอ่อ ไส้กรอกกิโลละสองร้อยห้าสิบบาทแหนมสิบสี่ตุ้มร้อยห้าสิบบาทแล้วก็สิมีเอ่อ ปลาส้มมีปลาตะเพียนปลาจีนปลาสวายด้วยจ้ะกิโลละร้อยห้าสิบบาทครึ่งกิโลก็ขายจ้ะแล้วก็สิมีปลาร้าปลาร้าโตที่ไปตำใส่เอ่อไปตำแจ่วแล้วก็ปลาร้าเอ่อโหนงไปเอ่อตำส้มตำเด้อจ้ะพี่น้อง กระปุกน้อยหนึ่งร้อยบาทกระปุกใหญ่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะแล้วก็สิมีปลาร้าสับแบบดิบแบบสุกจ้ะกระปุกละหนึ่งร้อยบาทส้มไข่ปลากิโลละสองร้อย อ่าสองร้อยยี่สิบบาทครึ่งกิโลร้อยเอ่อร้อยยี่สิบบาทเด้อจ้ะพี่น้องสั่งโลหนึ่งโลดคุ้ม แล้วก็ อันนี้ส้มปลาขาวน้อยกิโลละสองร้อยบาทจ้ะ กิโลละสองร้อยบาทเป็นกระปุกก็มีเด้อจ้ะนี่กระปุกนี่ก็สิหนึ่งร้อยบาท กระปุกละหนึ่งร้อยบาทส้มปลาปลาส้มปลาส้มมีปลาจีน อะไรล่ะปลาจีนนี่ปลาจีนจ้าปลาจีนปลาจีนปลาตะเพียน ผู้ใดบ่มักก้างหลายกะสั่งตัวนี้จ้ะปลาจีนสิมีก้างอยู่แต่ว่าก้างสิเป็นใหญ่ๆแต่ว่าก้างปลาตะเพียนนี่สิเป็นเส้นๆแต่ว่าเฮาก็บั้งแล้วล่ะจ้ะพี่น้องบั้งแล้ว กะแซ่บจ้ะ แซ่บทุกปลาแล้วจ้ะแต่ว่าปลาสวายแพยังบ่ทันได้เคยกินนะจ้ะเพราะว่าแพย้านพิษแม่ลูกอ่อน หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทางคนเพิ่นก็บ่คลำดอกแต่ว่าแพ้คลำจ้ะเพราะว่าแพ้ลูกแพ้ยังน้อยหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เนาะจ้ะผู้ใดสนใจก็แอดไลน์เข้ามาเด้อจ้าหนึ่งสอง สาม สี่ห้า หก เจ็ดแต่หน่อยสิตึงไว้ให้ใต้คอมเมนต์เด้อจ้ะคอมเมนต์แรก คอมเมนต์แรกเด้อจ้ะพี่น้องเอ่อเบอร์โทรกับไลน์จ้ะหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด พี่น้องคนใดสนใจกะสอบถามเข้ามาบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังจ้ะสอบถามเข้ามาก็ได้ หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สอบถามเข้ามาเลย สอบถามเข้ามาก่อนจังซื้อก็ได้สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด นี่จ้ะ มื้อนี้แพ้ก็สิแพ็คแล้วก็สิไปส่งเดี๋ยวแพ้ตากไส้กรอกอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแพ้หัวตะเฮ็ดแล้ว เฮ็ดแล้วแพ้ก็เอาไส้กรอกไปผึ่งนะพี่น้อง หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้คือสิแม่นเหลือบ่นี่ อันเหลือนี่ก็สิแถมเด้อจ้ะ แถมแต่ละถุงถุงละตุ่มสองตุ่มไปจ้ะ อัน ผู้ใดสนใจสินค้าของแพทย์ด้วยจ้ะข้าวเมาก็มีจ้ะข้าวเมากิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ปลาส้มมีปลาจีนปลาตะเพียน ปลาสวายจ้ะกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ครึ่งโลเพิ่นสั่งครึ่งโลแพทย์ก็ขายจ้าบ่จำเป็นต้องโลนึงเด้อจ้ะครึ่งโลแพทย์ก็ขายจ้ะ ส้มปลาขาวน้อยกิโลละสองร้อยบาทส้มไข่ปลากิโลละสองร้อยห้า สองร้อยยี่สิบบาทครึ่งกิโลร้อยยี่สิบบาทได้จ้ะสั่งโลนึงคุ้ม อันนี้ ปลาร้ากระปุกน้อยกระปุกละร้อยจ้ะอันนี้กระปุกกระปุกใหญ่ สองร้อยห้าสิบบาทเพชรยัดให้เพชรยัดให้เน้นๆได้จ้ะพี่น้องนี่เพชรยัดให้อีหลี เอาไปไว้ตำแจ่ว น้ำมันก็เอาไปไว้ใส่ต้มใส่แกงใส่ส้มตำจ้ะ เอ่อไส้กรอกไส้กรอกเพชรกะกิโลละสองร้อยห้าสิบบาทสั่งครึ่งโลก็ได้เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวสั่งครึ่งโลก็ได้จ้ะ ปลาส้ม แล้วก็ ปลาร้าสับมีแบบดิบกับแบบสุกด้วยจ้ะพี่น้องพี่น้องสนใจแบบใดก็ add ไลน์เข้ามาเอ่อหรือโทรเข้ามาหาเพจก็ได้ศูนย์ เก้า สอง แปด สาม แปด สาม หนึ่ง แปด ห้าหรือ add ไลน์เข้ามา N E N E สอง สี่ สอง หก หนึ่ง เก้าด้วยจ้ะพี่น้อง สินค้าแพ้อาจซี เบิ่งอาจซีแพ้อาจสิบ่ได้เฮ็ดล่ะ เพราะว่า เป็นเป็นไรคะ
ร้องไม่รู้ร้องทำไม้
โอ มามาหาแม่มาหาแม่จ๋า
ไม่เอา
หาแม่จ๋า หาแม่จ๋ามา
อ้าว
เป็นไรคะอืม
ทุจ้า
อ๋อหนูอยากใส่เหมือนแม่จ๋าเหรอไปเอามาใส่ให้หน่อยค่ะพ่อ
ใส่ไหม
ใส่ใส่หมวกเหมือนแม่จ๋าไหมคะ
โอ้ ใส่ไหมใส่มี่ไหม
ใส่ไหมคะอืมโอ
โอ้
อย่าห้องลูกอย่าห้องอย่าห้องแม่ขายของอยู่ลูก
้ ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนไป
อืม
<laughs>
อารมณ์ ทุจ้าก็เฮ็ดเฮ็ดพอแล้วๆเด้อพี่น้อง ขอขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะค่ะนี่ๆอาจสิมากวนแน่แต่ว่าก็ ตาหน่อยก็เอาอยู่ดอกจ้ะ แพรก็ขายของก่อนแพรก็สิแพ็คของพอแพรแพ็คแพ็คแล้วแล้วตาหน่อยก็สิมาแพ็คใส่ลังก็แพรก็ไปเอาลูกที่เนี่ยก็เปลี่ยนกันเด้จ้ะพี่น้องบ่แม่นว่าอันนี้เด้ คือจั่งแพรเฮ็ดจั่งซี้แพรจัดออเดอร์ให้เลาเป็นถุงเป็นถุงเป็นถุงเอาเอาอ่านี่ใส่แล้วก็แล้วก็ เลาก็สิมาแพ็คลงลังให้แหมจ้ะพี่น้อง แล้วก็แพรก็ไปเอาลูกที่นี่ก็เปลี่ยนกันเปลี่ยนหน้าที่กันจ้ะก็สลับกันไปแล้วยามแพรเฮ็ดของตาหน่อยก็สิเอาลูกแล้วยามยามอ่าตาหน่อยวิ่งไปเอาพวกปลาร้าพวกอ่าปลาส้มจั่งซี้แพรก็สิเอาลูกไว้ อ่าส่วนมากก็ลูกสิอยู่แต่นำตาหน่อยเพราะว่าแพรสิเฮ็ดเฮ็ดของแหมจ้ะเฮ็ดของขายแพรก็สิบ่ค่อยมีเวลาเท่าใดก็มันก็สิถูๆกันไปละจ้ะพี่น้องก็ช่วยกันเนาะจ้ะช่วยกันทำมาหากินถ้าเราบ่เฮ็ดถ้าเราบ่สร้างตอนเรายังมีกำลังอยู่เราก็บ่รู้ว่าเราสิไปเฮ็ดตอนใดเนาะจ้ะพี่น้อง ซามเราเฮ็ดได้เราก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าว เร่งหาเงินหาหยัง ไปมัวเฮ็ดตอนเฒ่ามันเฮ็ดบ่ได้เดะเนาะจ้ะพี่น้องตอนเฒ่าเราก็สิได้อยู่เรือนอยู่ซานอยู่สำบายอยู่นำลูกนำเต้าเราลูกเต้าก็สิไปเรียนหนังสือพ่อกับแม่ก็เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆไปเนาะจ้ะพี่น้องนำบ้านนำนี่ไป ก็ แพรคิดแพรคิดแล้วแพรก็มีความสุขเดะจ้ะพี่น้องแพรภูมิใจที่แพรมีบ้านที่แพรมีอาชีพ เป็นของเจ้าของ แล้วก็ ถึงมันสิถึงมันสิลูกค้าสิบ่หลายถึงลูกค้าสิน้อยถึงถึงแม้มื้อหนึ่งแพรสิขายได้ห้าหกเจ้าเนี่ยเจ็ดแปดเจ้าสิแพรก็ภูมิใจเดะค่ะ เพราะว่า จั่งใดเพิ่นก็เป็นลูกค้าเพิ่นก็เพิ่นก็มีน้ำใจที่สิมาซื้อของเราเพิ่นมีน้ำใจที่สิมาอุดหนุนเรา อันใดที่พอตอบแทนเพิ่นได้ก็ตอบแทน อันใดที่ คือจั่งจั่งซี้ แพรก็บ่มีอิหยังให้แพรก็แถมไปจั่งซี้น่ะพี่น้องแพร แพรก็ เนาะก็เราก็เพิ่นเพิ่นคือผู้มีบุญคุณต่อเรา เพราะว่าเพิ่นอุดหนุนเพิ่นซื้อสินค้าช่วยเราเพิ่นคือผู้มีพระคุณ เนาะจ้ะพี่น้องก็แพรก็ขายสินค้าเฮ็ดสินค้าดีๆออกมาจั่งซี้ล่ะอันใดที่มันไปฮอดพี่น้องมันเสียมันหยัง แพรก็รับผิดชอบให้ตลอดจ้ะบ่แม่นว่าแพรปล่อยปละละเลย แล้วก็เอ่อ ห่าลางพี่น้องห่าลางคนเพิ่นก็บ่เอาเงินคืนเพิ่นก็ เพิ่นก็เว้าง่ายๆก็คือเพิ่นเพิ่นอยากช่วยเพิ่นอยากช่วยเราซื้อด้วยใจแหมพี่น้องอันคือจั่งปุกปลาร้าห่าลางเที่ยไปมันก็อั่นแตกก็หยังจั่งซี้นะพี่น้องละแพรก็เต็มใจคืนเงินให้เพิ่นเพิ่นก็มีพี่คนหนึ่งที่เลาอยู่ต่างประเทศนะเลาสั่งให้พ่อแม่เลาเนาะละเลาก็อั่นเลาว่าไปฮอดแล้วมันมันกระปุกมันแตกแพรก็เต็มใจคืนเงินให้เลาอยู่ดอกจ้ะว่าเลาก็ว่าเลาบ่เอาเลาเต็มใจช่วยเลาเต็มใจซื้อ แพรก็ขอบบุญขอบคุณเลาอยู่ดอกเนาะจ้ะพี่น้องห่าลางคนท่านใดที่นั่นแพรก็คืนเงินให้แต่ว่าส่วนมีส่วนน้อยดอกจ้ะที่สิแบบที่สิแบบมีปัญหาเนาะจ้ะพี่น้องส่วนมากก็ บ่ค่อยมีปัญหาดอกจ้ะ ปลาส้มแพทเนี่ยจ้ะนี่แพทกับแพทจังซี่ให้เด้อจ้ะพี่น้องกิโลหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าอันนี้สามโตเด้อจ้ะพี่น้อง รอบนี้บ่ค่อยอันส่วนมากปลามันบ่ค่อยมีสองโตเด้อจ้ะพี่น้องสองโตมันก็คือว่ามันโตใหญ่โพดโตใหญ่โพดกินบ่เบิดดอกจ้ะถ้าเพชรสามโตนี่ก็กินบ่เบิดได้จ้ะ นี่ สามโตนี่ถ้าครอบครัวใหญ่ก็ทอดสองโตก็พอแล้วจ้ะ เอาไปนึ่งใส่ไข่ก็ได้เด้อจ้ะพี่น้อง นึ่งใส่ไข่พี่น้องก็เอ่อเอาเอาปลาเนี่ย เอาปลาเนี่ยบ่ต้องล้างก็ได้จ้ะพี่น้องถ้าล้างแล้วน้ำนัวมันสิออกได้จ้ะถ้าล้างแล้วน้ำนัวมันสิออกน้ำนัวมันสิอยู่น้ำโตปลาเขาก็เอาปลาเนี่ยวางใส่จานแล้วก็ตีไข่บ่ต้องปรุงเครื่องนะจ้ะพี่น้องตีไข่แล้วก็เอาไข่โรยเลยจ้ะเอาไข่ราดกับโตปลาเนี่ยจ้ะแล้วเขาก็เอาไปนึ่งใส่พริกเม็ดแน่ใส่พริก ลูกโดดลูกลูกโดดแม่จ้ะใส่ลงไปจาก สามสี่ เม็ดก็ได้ แล้ว น้ำนัวมันน่ะสิออกใส่ไข่สิออกใส่ไข่แล้วสิแซ่บจ้ะ สิแซ่บไข่ก็บ่ต้องปรุงรสพอพอแต่เฮากินไข่มันก็สิได้ได้รสชาติของอันอ่าน้ำนัวของปลาส้ม มันก็สิแซ่บไปจ้ะพี่น้องอืม ถ้าพี่น้อง เอ่ออยู่บ่ได้อยู่คอนโดบ่ได้อยู่นั่นก็ ปิ้งห่อใบตองก็ได้จ้ะแซ่บหอมมันสิหอมเป็นธรรมชาติหอมแบบบ้านๆไหมจ้ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องคนใดอยู่นั่นเออเดี๋ยวนี้เขาทันสมัยเนาะเขามีหม้ออีหยังเกาะ หม้ออีหยังเกาะพี่น้องหม้อไฟหม้อลมควันอบควันอีหยังอันเนี้ย <laughs> เพชรก็บ่ฮู้เพชรก็บ่ฮู้เพราะว่าเพชรบ่เคยมี อันละ ทอดออกมาแล้วก็สิงามมีอ่าลูกค้าหลายคนอยู่ที่ส่งกลับมาให้เพชรเบิ่งว่าเพิ่นใช้หม้อนี่ละเฮ็ด หั่นละเพิ่นก็เฮ็ดงามเด้จ้ะงามทอดงามสำหรับเพชรเพชรบ่มีเพชรก็ใช้เตาถ่านนี่ละจ้ะหางเที่ยก็งามแน่บ่งามแน่หางเที่ยก็ติดกระทะแน่บ่ติดกระทะแน่จังซี่ละจ้ะพี่น้องมันก็เป็นธรรมดาของคน เฮ็ดกับข้าวบ่มีผู้ใดสิตรงตามสเปคไปตลอดดอกเนาะจ้ะพี่น้องอันแซ่บแน่บ่แซ่บแน่เพชรก็ยังเฮ็ดแซ่บแน่บ่แซ่บแน่หางเทื่อแต่ว่ามันก็พอกินได้มันก็บ่ถึงกับว่าแซ่บเลิศเลอ perfect แต่ว่าก็พอกินได้เนาะจ้ะพี่น้องเอาล่ะจ้ะเพชรก็สิ ขายสินค้าเพชรเฮ็ดแล้วมื้อนี้เพชรหัวแต่เฮ็ดแล้วจ้ะพี่น้องจนว่าเที่ยงจนว่าสิบ่ายแล้ว เพชรก็ผึ่งไส้กรอกไว้จักหน่อยเพชรก็สิเอามาแพ็ค แพ็คแพ็คไส้กรอกแพ็คเอ่อเนื้อแพ็คหมูเนื้อมื้อนี้เพชรมีแค่โลครึ่งกับหมูหมูโลนึงแล้วก็แหนมนี่ละจ้ะเพชรก็เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดซอยกันกับตาหน่อยละจ้ะพี่น้องห้างเที่ยกะ ห้างเที่ยกะลูกฮ้องแน่ยามลูกนอนก็ฟ้าวพากันเฮ็ดจังซี่แหมจ้ะพี่น้อง
จะไปบ้านย่านะ
เหรอเออเดี๋ยวแม่จะแพ็คของรอ อืมแล้วจ้ะพี่น้องก็สินี่ละผู้ใดสนใจก็ add ไลน์เข้ามาเด้อจ้ะพี่น้อง add ไลน์เข้ามาตาหน่อยสิตึงไว้ให้ใต้คอมเมนต์คอมเมนต์แรกกันเด้อจ้ะ เนื้อแดดเดียวกิโลละหกร้อยบาทหมูแดดเดียวกิโลละห้าร้อยบาทไส้กรอกสองร้อยห้าสิบแหนมสิบสี่ตุ้มร้อยห้าสิบบาท ปลาร้ากระปุกน้อยร้อยหนึ่งกระปุกใหญ่สองร้อยห้าสิบบาทปลาส้มมีปลาตะเพียนปลาจีนปลาสวายกิโลละร้อยห้าสิบบาทข้าวเม่ากิโลละร้อยห้าสิบบาทก็เริ่มมีแต่ว่าอีกจักหน่อยก็สิบ่มีแล้วเด้อจ้ะพี่น้องถ้าเกี่ยวข้าวก็บ่มีแล้วจ้ะแล้วก็ ปลาร้าสับกระปุกละหนึ่งร้อยบาทมีแบบสุกกับแบบดิบจ้าอันนี้แบบสุกสิมีสติกเกอร์
บอกเวลายังมีดี
สส
บอกเกี่ยวเขานี่
บ่เกี่ยวข้าวแล้วแล้วบ่มี
เออ
อันนี้จ้ะ
มีอยู่สารคาม
อย่าเพิ่งเว้าสวน อัน ถ้าแบบสุกสิมีสติกเกอร์แบบนี้ให้เด้อจ้าแบบดิบสิบ่มีสติกเกอร์จ้าแล้วก็เอ่อเรียกขายอิหยังอีกแหนม ปลาเบิดแล้วส้มไข่ปลา ส้มปลาขาวน้อยกิโลละสองร้อยบาทเป็นกระปุกกระปุกละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็ส้มไข่ปลากิโลละสองร้อยยี่สิบบาทครึ่งกิโลร้อยยี่สิบบาทเด้อจ้า พี่น้องคนใดสนใจก็สั่งครึ่งโลก็ได้แพ้ก็ขายบ่ว่าแต่อีหยังจ้ะสั่งครึ่งโลแพ้ก็ขายคือกันจ้ะ กะ มื้อนี้ อันนี้มันเหลือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้มันเหลือ อันนี้นี่แพ็คครบแล้วจ้ะแพ็คมื้อนี้แพ็คเฮ็ดจากชุดเด้อหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองชุดจ้ะมื้อนี้ มื้อนี้แพ็คเฮ็ดสิบสองชุดจ้ะ ไส้กรอกไส้กรอกแพ็คมื้อนี้แพ็คยัด
อยากไปหาพี่ทิน
หลายหลายอยู่จ้ะพี่น้องสองเฮา โอ้หนูจะไปแล้วจ้ะพี่น้องกะผู้ใดสนใจกะฝากแน่เด้อจ้าขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ซอยอุดหนุนจ้าผู้ใดบ่ทันได้ซื้อกะ เอ่อเข้ามาซื้อเด้อจ้าแพ้พร้อมพร้อมที่สิรับออเดอร์แล้วจ้าขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
อ่ะพี่จ้าก่อน
ทุจ้าป้าป้านานาก่อนอายุ
ถอดถุงมือเลย เสร็จเลยเอ้ยเอ้ย
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้เหลือเหรอ
ใช่
ป้านเหลือกระแถมไปพี่น้องนะ
แมนแถม อ่ะทุจ้าป้าป้านานาก่อนค่ะ
เหลือ
อ่ะยิ้มหวานยิ้มหวานให้ป้าป้านานาก่อน
อยากเรียน ไปไปไป ไปไปไป
ไปบ้านย่าไปเออเจ็บเจ็บเจ็บโอ
ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
้